Crewmate อีกแล้ว เป็นอาชีพอะไรครับมันโอ้มุดท่อ engineer อืมเกิด engineer ต้องอยู่ห้องห้องเครื่องดิห้องเครื่องเออ สวัสดีครับโอ้มีสามคนนะครับนี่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  นี่ นี่เป็นไงล่ะ ปั๊บปั๊บปาดาปั๊บปาดาเอาอีคิวนี่ ชาโม เอาปัง อาบน้ำ อึบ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 อ่ะเอา โอ้โหรูดบัตร เราไม่มี quest ห้องนี้อือหือ อือหือ ดาวน์โหลดไฟล์เมื่อกี้เห็นเจไปห้องครัว อ่าแป๊บนะไฟดับไฟดับ ด้วย อุ้ย โอ้โห
โอ้ยสอง
อุ้ย
โอ้ย
คน เจอศพที่ไหนฮะ
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างนี่เป็นห้องยังไงอ่ะ
ข้างล่างที่มันเป็นเป็นห้องที่มันเป็นสวิตช์ไฟเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะแล้วพอพอเดินลงมาก็เจอไม้ซู
อ๋อ
โซนล่างผมผมเห็นเขาครั้งสุดท้ายโซนล่างน้อง
ขิดอยู่ ไม่เห็นใคร
ถ้าอย่าง
ปางนะ
เลย
นั้นแจงจะบอกว่าเจกับพี่โสเป็นพยานให้แจงได้
ไม่เห็นใครเลย
ผมอะอยู่ตรงกลางตอนแรกแล้วก็เดินออกไปขวาเพื่อไปสับสวิตช์ไฟคา
ฮะ
โอเค
โก้
ของแป้งอ่ะ
อยู่ห้องศพของไม้อะอยู่ห้อง
เบ
electrical
อ่า electrical
เอ่อ electrical
เมื่อกี้แป้งไปที่ห้อง electrical เหมือนกันซึ่งในนั้นเนี่ยเจอพี่ไหม
เข้าใจ อ่ะฮะ
และแป้งก็ฉีกออกมาเพื่อที่จะไปดูห้องกล้องวงจรปิดนะคะผมที่อยู่ห้องข้างๆ และในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ดันซูมมาที่ห้องที่แป้งอยู่พอดี และมีเต่าเดินผ่านไป ซึ่งไม่รู้ว่าเต่าเนี่ยมาจากทางด้านบนหรือทางห้องนั้น
พี่เต่ามาจากทางด้านบนครับเขาเดินสวนผม
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่มีคนดูกล้องอยู่คุณจะต้องเห็นผมแน่นอนเพราะว่าผมเป็นรถแล่นอยู่หน้ากล้องของคุณ
อ่า ไม่เห็นเลย
เอ้า
เฮ้ยแปลก
ไม่ได้ไปฝั่งนู้น
เอา
ส่วนผมเปิด
มีคนดูกล้องไง
เปิดประตูห้องน้ำเล่นอยู่ฮะ ไฟดับ
น่ะ มีคนไม่ทำ quest นะ
ทำแล้วทำเสร็จแล้วก็ไปเปิดประตูห้องน้ำเล่นไปดูคน
เออ ผมขอขอพูดอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
สมนีพูดไม่ได้แต่อีวาพูดได้
อะอะไรอะ
มันมันรูดบัตร
อะอ๋ออ๋ออ๋อใช่รูดเออเจอเจอชาโมดรูดบัตรอยู่ตั้งนาน
ยังไงให้ผ่านไปประตู
มันมันต้องอย่ามันอย่ารูดไวแล้วก็อย่ารูดช้ามันต้องแบบพอดีพอดี
อ๋
แล้วก็แล้วก็
ฟัง
อ
พยายามแล้ว
ฟังเสียงแล้วเอาไปปรับใช้นะพี่โมฟึบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุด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 
พยายาม
ท็อปทำอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
เจอป๊อปในห้องห้อง record ครับ
ฮะ
เออคือคือผมอ่ะรูดอ่ะแล้วมันรูดไม่ได้
เจอคนรูดบัตรไม่ได้
รูด
เออ
เฮ้ยทำไมมันรูดกันเยอะจังอ่ะ
มันต้องรูดผ่านประตูพี่
ประตูไงไม่แล้วพี่อยู่ไปไหนมาพี่อยู่ถึงไม่รู้ว่าเขาปิดประตูกันทั้ง map เลย
ก็ไปทำ quest ไอ้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไงก็พูดอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้แสดงว่า
แล้วพี่ปิดประตูได้ปะเนี่ย
ผมผม skip โหวต
แล้วเจล่ะเจทำอะไรเจอ่ะเมื่อกี้เห็นเจเดินแถวเอ่อท้ายเรือ
ขวากลางผม
เห็นเจแวบๆนะไปเดินผ่านห้องน้ำอ่ะ
เก็บของเยอะๆอ่ะที่มี
cargo bay เหรอ
อ่าเห็นเจไปทางนา cargo bay
เต๋าอยู่ไหนเมื่อกี้นี้เต๋าอ่ะ
ผมมาจากข้างบนผมไปเรียกเอกสารมาแล้วผมก็ไปตรง cargo อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเรา
ผมก็เห็นผมก็เห็นคิววิ่งสวนขึ้นมา
เต่าคุณต้องพูดแล้วคุณมีเวลาอยู่แค่
ด้านซ้ายครับด้านซ้ายล่างผมเดินสวนพี่แป้งเดินสวนพี่ไมกี้สวนไอ้คอสแต่ผมไม่เห็นศพที่ห้อง electrical
คือผม no idea เลยทำ quest อยู่คนเดียวเลยครับ
skip ก่อนไหม
skip skip ก่อน
skip ละ
เฮ้ย skip
รู้สึกว่าหลักฐานมันยังไม่มากพอแล้ว map
ลาก่อนพี่ไม้แล้ว
เต๋าโดนจิ้มไหม
อะไร
ครับเนี่ย
ไปทางคาง cargo bay ดีกว่าเรามี quest เอ้านี่ electrical electrical จะ กับโดนหนีบ ฟึด โอ้ เปิดตั้งนานเอาทุกที เปิดตั้งนานคนเปิดไม่ติด ฮะ โอ้โหเรียบร้อยคอหักอีกแล้ว โซวีอยู่ข้างล่างดูกล้อง ตายอ่ะทำไมต้องตายห้องนั้น
โอ้
เฮ้ยมีคน guardian guardian protect ได้
กันได้แล้วเหรอ อู้
ใช่มันขึ้นข้อความบอก
ใครตายนะเมื่อกี้
มีคนกา
พี่กิตครับพี่กิต
มีคนกาได้แต่ว่าตายเหรอ
อ่าผมแสดงว่าน่าจะมีสองคนที่เกิดเหตุแต่พี่กิตซวย พี่กิตไม่ได้โดน protect แต่มีคนนึงโดน protect อ่าผมไม่เห็นว่ามาใครมาจากข้างล่างแต่ว่าเมื่อกี้อออกันอยู่แถวแถวอ่า
ตรงไหนครับ
แถวแถว record แถวแถวอ่า gap room
เออ gap room gap room ก็มีพี่มีอีคิวแล้วก็มีจุ๊บแจง
หลังจากที่แยกกับพี่ป๊อปไป
เนี่ยจะอยู่ห้องฝักบัวเนี่ยตีฝักบัวอยู่แต่แจงเห็นพี่อยู่นะพี่อยู่อยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้อยู่ข้างล่าง
แป้งเมื่อกี้วิ่งไล่พี่ใหม่
หนูไม่ได้วิ่งไล่พี่อยู่เลยหนูกำลังวิ่งหนีเจอยู่อยู่ดีๆเจก็เดินตามหนูแบบรัว
ๆผมจะได้มีพยานยืนยันว่าผมบริสุทธิ์
เออเออบริสุทธิ์ไปเลยเลิกตามได้แล้ว
ใครใครอยู่ห้องอ่ะผมใช่ผมเห็นผมเห็นเจวิ่งไล่แป้งแต่ว่าอยู่ข้างบนในห้อง
เจอเจอศพเจอศพกิจตรงไหนนะ
medical ครับระหว่าง medical กับ electrical คืออย่างนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อกี้เราออกันอยู่ที่ gap room เยอะมากหลายคนเลย แล้วผมก็เดินแยกไปขวาไปทำ quest ที่ cargo bay ว่าผมต้องทำแล้วผมก็เดินลงมาล่างจะไปทำต่อสรุปเจอพี่กิตนอนอยู่ตรงประตู
ไม่ได้อยู่กับพี่โซ
เจไม่ได้อยู่กับพี่โซ
ตาแรกไงตาแรกอะที่ห้องสมุด
นิเวศออกมาอยู่คนเดียวเลย
ก็
เราจะไม่
เป็นด้วยกันก็เลยนะจับ
พูดถึงตานี้จุ๊บแจง
ก็ผมอยากรู้อ่ะ
มันไม่ควร skip นะ แต่ผมว่าพี่โซไม่ได้เป็นแน่
จิ้มจุ๊บแจงเลยมู่
แค่รูดประตูก็
ถามก็ไม่ได้หรอ
ๆอ้า
แกพยายามจะยื้อเวลา
ไม่สงสารผมเลย
เฮ้ยมีคนโหวตผมด้วย
ผมสงสารคุณครับ
พี่ป๊อป
skip ครับผม skip ครับ
พี่ป๊อปมาเดินกับผมพี่ ผมเชื่อใจพี่
โตตายแน่พี่ป๊อปตายแน่
พี่ โหวตผมแน่เลย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมันเจ็บ
โอ้
เฮ้ยยังไงใครตายใครตายใครฆ่าหรือไง
พี่คิวค่ะ
อยู่ร้องเพลงแบบ
ไม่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 ใช่ผม พี่ฟังผมนะผมอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแล้วมันแก้ตัวตรงไหนวะเนี่ยพี่ถ้างั้นอ่ะมีคนปลอมเป็นผม พี่ฟังผม เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
ไอ้จับจางบทใครเดี๋ยว
เอ้าก็บอก
เราต้อง
คิวไม่ใช่หรอ
ฟัง ความสองข้าง
ใจเย็นดิ
ความข้างเดียว
ผมผมเดินตามพี่เจ พี่เจเป็นพยานให้ผมได้ผมเจอพี่เจ จริงๆผมอยู่ข้างล่าง ใช่ผมอยู่ข้างล่าง
เราไม่รู้นะ
ที่ว่างเปล่ามาก
ยังไม่เห็นใครเลย
ไม่เป็นนะ
เจผมเดินสวนกับพี่ที่ engine room เมื่อกี้
โคตรน่า
เห็นเห็นขาเห็นขาไวๆป่ะตรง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 ซ้ายกลางป่ะตรงซ้ายกลางป่ะ
พี่ผมโคตรเจ็บใจอ่ะไม่ใช่ผมจริงๆ
อ๋อตรงตรง communi ไอตรง communication ป่ะ
ใช่ใช่ผมผมกำลังทำ quest ในนั้นอยู่พี่
อ๋อเห็นขาเห็นขาเห็นขาคิว
เห็นขาเฮ้ย
โกรธได้ไหม
เปล่า
ผมกำลังโดนใส่ร้ายนะเนี่ย
ไม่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 
งั้นผมผมไม่คิวได้
ก่อนที่จะเจอก่อนที่จะเจอศพอ่ะคิวมันเดินสวนกับพี่เว้ยแล้วแบบ
ผมไม่เจอพี่พี่ผมสาบานเลยผมขอสาบานให้
อ่าแสดง
ผมจมูกหักเลย
คิวอยู่ไหนคิวอยู่ไหน
ผมอยู่ communication ตอนเนี้ย
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็นขาแบบแบบผมเป็นขาแบบแบบ
communication ใช่ไหมอ่าแล้วป๊อปอยู่ไหนป๊อปอยู่ไหน
ผมผมผมอยู่หน้าห้องเลยตรงตรงที่คิวออกมา
ผมอยู่ทางขวาสุดอ่ะไอ้ cargo bay cargo bay
อยู่กับพี่โม
แจงอยู่ตรง
ไหน
หนูติดประตูกันอยู่ในห้องสมุด
ตรงไหนตรงไหนแป้งอยู่ตรงไหน
แจงอยู่ตรง sabotage ที่มันมีกดเลขข้างบน
ตรงใน ค่ะ
ไอเต่าล่างเงี้ย
อยู่ main hall ยังไม่เจอใครเลย
แจงกำลังจะกด sabotage ให้ที่กดเลขเพราะมันมี sabotage เกิดขึ้น
ตอนเนี้ยสงสัยป๊อปกับเต๋าถ้าคิวไม่ใช่อ่ะ
เอ้าแล้วคนสงสัยคนที่คุณเห็น
ที่ไม่มีคู่ คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
คือคือพี่เจ คือผมอะมาจาก medical เพื่อที่จะไป cargo bay แล้วก็ขึ้นไปจะไปทำ sabotage ที่ gap room ไง
sabotage
ทำอะไรนะทำอะไรนะ อ่ะใครใครปูให้คุณได้บ้าง
มันไม่มี
แต่ผมฟังน้ำเสียงคิวแล้วผมเชื่อเชื่อสุด
เออพี่ก็เชื่อ
คิวคิวมันดูตนกอ่ะ
เอาแล้วพี่อยู่
ดูตื่นตนกอ่ะ
พี่ว่ามันต้องมีใครสักคน
มาอีคิวค่ะ
ใช่เชื่อผมเถอะโอ้
ไม่ใช่ไอคิวมัน
พี่เปิดหัวมาผมตกใจเลย
ไอคิวมันเดินสวนไปจริง แต่
พี่ผมอยู่ communication
คิวพี่เชื่อมึงโอเค แต่ตอนเนี้ย
งั้นหนู
เต๋าอะเต๋าเต๋า
ใจตัวเอง
เราทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ
ผมเกิด engine นะแล้วผมก็เดินขวามา main
ผมว่าคุณ
แค่นั้นเลย
แปลกๆรอบเนี้ย
แค่นั้นเลย ผมยังไม่เจอเพราะเกมมันเร็วมาก
เหมือนเหมือนราศีซาตาน
ไม่รู้ผมก็ตามตามเขานะผมก็ตามตามเขาได้เยอะ
เฮ้ย
โอ้ยคิว
โอ้โหสวยเลยแล้ววะเนี่ย
ฆาตกรมันอยู่สามคนฆาตกรมันยังอยู่สามคน
เออ
เรามาดูกันครับว่าฆาตกรเป็นใครบ้าง มีชะโมคุง มีจุ๊บแจงชะโมนี่เป็นบ่อย แล้วก็ป๊อปนั่นเองนะ โอ้โหอ๋อเจมีประเด็นมีเจมีประเด็น
ผมรีบตบปุ่มก่อนก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้พี่
ยังไงยังไงยังไงสิ
ครับผม
เมื่อกี้เต๋าอยู่ข้างแป้งเลย อุ้ยเสียวสันหลังว่าบ
เอางี้
รูดบัตรอยู่พี่
หยุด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 
อะไรผม
หยุดหยุดหยุดฟังพี่ ตอนเนี้ยอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องเหตุผลเลยนะ เมื่อกี้เนี้ยมีคนตะโกนใช่ไหมแล้วก็มั่นใจใช่ไหมว่าฆาตกรลุมกันโหวตคิว ถูกปะ
ใช่
คนแรกที่โหวตคิวคือจับกลาง
ใช่คนแรกที่โหวตคิวคือแจงแต่ว่าพี่อยู่เป็นคนบอกไงแจงก็นึกว่าแบบโอเคปาดต่อหน้าต่อตาแจงก็เลยกดโหวตเลย
ปกติคุณไม่โหวตเร็วขนาดนั้น
แจงโหวตเร็วขนาดนี้แหละพี่
ไม่จริง
แจงเล่นใหญ่ละ
อะไร
แจงเล่นใหญ่ละ
อะไรวันนี้แล้ว
ไม่จริงไม่จริงไปก่อนเลยเดี๋ยวเสียงดังอีกเดี๋ยวท้ายเกม
ตีหน้าเศร้า ตอนนี้จุ๊บแจงกำลังตีหน้าเศร้าน้ำตาเล็ดอยู่
และอีกสองคนน่ะ
จุ๊บแจง
อีกสองคนน่ะถ้า
แล้วก็แย่ยิ้มออกมา
น่าจะเป็นน่าจะเป็นป๊อปกับเต๋ากับจับจางนี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราต้องการ
พี่พี่อยู่ไม่ต้องพูดนะ ถ้าพูดแล้วแบบเจอใครแล้วแบบพูดแล้วพอ
ไม่ต้องมาพอน่ะเล่นใหญ่ไม่ต้องแล้วแบ่งคนอื่น
ว่าไปก็โหวตไป
ไม่เอาก็โหวตไงโหวตแล้ว
คอเซ็นเตอร์คนแรกคือพี่ป๊อปเพราะใส่หูฟัง
เฮ้ยเราต้องสามัคคีกันแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออป๊อปป๊อปรับจบก็ได้เออแบบเวลามีปัญหาอะไรพี่อยู่นะสงสัยผมตลอด
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ไม่โหวตเต๋าไปก่อนแล้วค่อยเฝ้าจุ๊บแจงไม่ได้ง่ายกว่า
ไม่แต่จุ๊บแจงมันโหวตคนแรกเลย แล้วมันมีคนโหวตสามคนโม่มันชัดเลย
ก็พี่ชัดเจนว่าแบบมีมูลว่าเป็นคิว
มันฉ่ำเหรอมันฉ่ำไหม
ผมก็เกือบโหวตไปแล้วนะอันนี้บอกตามตรง
อืมหรือว่า
อันนี้คือโหวตใครกันเนี่ยโหวตใคร
โหวตพี่โหวตจุ๊บแจง
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้ว่าเรื่องนั้นผมก็เต๋าน่าสงสัยสุด
อ่ะคนคนต่อไปอะเต๋า
อ่า
พี่โม่โหวตใคร
เต๋า
เจโหวตใคร
จุ๊บแจง
อ่ะงั้นหนูต้องโหวตจุ๊บแจงไม่งั้นไม่งั้นจุ๊บแจงเต๋าอาจโหวตคนอื่น
เอ้ยมันจบแล้วคิระ
คิระ
ชัวร์ไหมนะหนูถ้าพี่อยู่ทำพังนะคอยดู
ชอบ
คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้
เอ้าคุณพูดอย่างนี้ได้ไง
คนเรามันผิดพลาดกันได้เหมือนกัน
เอาว่า แต่พี่อิ๋วชัวร์ แม่นมากคนหนึ่ง สุดยอด พี่อิ๋วจับพิรุธได้โคตรโคตรโหด วางปืน วู้ฮู้ quest เราหมดแล้วใช่ไหมเอ้ยไม่หมด ไม่มีคนกดซะด้วยไม่มีคนกดซะด้วย เอาป๊อปอ่า เจขึ้นมาคนเดียว เจขึ้นมาคนเดียวครับจังหวะนี้ตบปุ่มแน่นอนตบไม่ได้แล้วเจ แบด แบด แบดไหมแบด เต่ามา เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเอาหายตัวว่ะโอ้โหฆ่าเลยหายตัว เอ แล้วป๊อปล่ะ ป๊อปไปไหน โอ้โหเรียบร้อย
เด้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 
เห็นเปล่าบอกแล้วไอ้ป๊อป
พี่พี่อยู่ตายไหมพี่อยู่ตายไหม
ตายโดยป๊อปแทง
โอ้ ดูกำลังตามหาพี่อยู่อยู่
โอ้โหว่าแล้วมันไปหยิบไปหยิบแล้วเป็นไอชาโม่แล้ว
เฮ้ย